เวลาที่เราทำมันมีความอึดอัด มันไม่ภูมิใจในตัวเอง เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนมีของนะ เราสามารถแสดงออกได้นะ แต่มันไม่มีพื้นที่ไหนให้สามารถแสดงออกได้ เราก็ทำงานอยู่อย่างนั้นอ่ะ ยิ่งวันมันยิ่งเหนื่อย ยิ่งวันมันยิ่งหมดไฟ
Looking for a good time, call me. I'll be there before you even know it.
แล้วก็มีโอกาสมารู้จักกับ WealthDynamics สิ่งที่เกิดขึ้นคือเพิ่งเข้าใจว่าอ๋อมันมีโปรไฟล์ที่แตกต่างกัน ที่เจ็บสุดคือเราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่บนโปรไฟล์ของเราที่มันถูกต้อง แต่ WealthDynamics เนี่ยมันมี track ที่มันชัดเจน มันทำให้เหมือนขับรถแล้วมี navigator แล้วเรารู้ว่าเราจะต้องไปทิศทางไหนก่อน ได้อะไรจาก WealthDynamics คือได้โอกาส โอกาสที่เราได้รู้จักตัวเอง โอกาสที่ลูกค้าได้รู้จักเรา และนั่นคือโอกาสที่ธุรกิจได้เติบโตขึ้นครับ นั่นคือสิ่งที่ต้องการที่สุดแล้วคือการเป็นตัวเองในการทำธุรกิจและมีความสุขให้ได้ในทุกๆวัน